สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยว่าเออตู้มาใหม่เนี่ยน่าเปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะตู้กาชาที่ระลึกอันนี้นะครับ เป็นกาชาปีใหม่นะ ก็จะมีการันตีทุกเอ่อทุกห้าสิบเพชรนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพชรฟรีมันก็ไม่นับนะ <laughs> เพชรฟรีไม่มีการันตีนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเปิดอะห้าสิบเพชรก็การันตีแน่นอนขั้นต่ำหนึ่งตัวนะ แล้วถ้าไปที่ step สุดท้ายก็จะการันตีสองตัวนะครับ เห็นแบบนี้ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันก็มีแต่ตัวละครระดับ legend นี่ ก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ทำไมถึงไม่น่าเปิดหรอ หรือว่าน่าเปิดอะไรแบบนี้นะ สำหรับตัวนี้ผมให้ไปว่าไม่น่าเปิดนะ อ่า เดี๋ยวมาดูเหตุผลว่าทำไมนะครับ ทำไมผมถึงให้ไม่น่าเปิดแล้ว ทำไมมันถึงไม่ดีตรงไหนนะครับ มันได้ legend การันตีตั้ง ตั้งเยอะนะครับ อ่า ผมจะบอกก่อนว่า legend น่ะ มันก็มีตัวกากด้วยนะ มันไม่ใช่มีตัวดีอย่างเดียวนะครับ แล้วตัวที่เล่นไม่ได้ใน meta นี้มันก็เยอะนะ อีกอย่างก็ตัว legend อ่ะมันมีดีแค่ไม่กี่ตัวนะ ถ้าจะพูดถึงจริงๆนะ คิงมัด คิงวิ่ง นามิบุก แครกเกอร์ อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ ตัวที่พอเล่นได้จริงๆใน meta นี้มันก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วคนดูสภาพ หนึ่งจุดสองเก้าเก้า นะครับ อ่า หนึ่งจุดสองเก้าเก้า ตัวละประมาณผมตีให้ไป หนึ่งจุดสาม แล้วกันเนาะ ตัวหนึ่งอ่ะ โอกาสออก หนึ่งจุดสาม สมมุติว่าคุณมีตัวละครที่คุณต้องการเนี่ย สี่ตัว เท่ากับว่า rate drop ที่มีโอกาสออกนั้น จะเท่ากับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะ ถ้าผมคำนวณไม่ผิด ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า ที่คุณจะออกหนึ่งในสี่ตัวนั้น ที่คุณอยากจะได้ก็มีที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ นามิบุก ใน meta นี้โหดมากครับ แคคเกอร์ แคคเกอร์ อ่า คิงวิ่ง คิงหมัด อ่า ก็มีสี่ตัวนี้ที่ผมมองไว้ว่าเออ ดีอาจจะมี อ๋อ ควีนด้วย อ่ะ ควีนเล่น เล่น เล่นดีเหมือนกันนะครับ ควีน อ่า แต่ว่าโอกาสออกตัวอื่นมันก็เยอะเหมือนกันนะ คุณลองคิดสภาพ อ่า ให้ ให้ห้าตัว อ่ะเนาะ ให้ห้าตัว คุณคูณไปเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นิดๆ อ่ะ แล้วมันมีตัวดึง rate เยอะด้วยครับ ตัวดึง rate อย่างเช่น แจ็คโคโมเรีย ลอเหลือง ลอที่เป็นร่างที่แบบไม่ใช่ร่างบุกนะครับ เป็นลอร่าง ร่าง legend ที่แบบ เออเขาเรียกว่าไงนะ sup อะ เออ เอาไปเป็น sup มันนะครับ แล้วก็ เออฟี่เบลแมนนะครับ ส่วนใหญ่คนฟี่เบลแมนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เวลร้อยกันหมดแล้ว เพราะว่าเขาแจกมาตอนนิกานะ ผมก็เวลร้อยแล้วนะครับ ฟี่เบลแมนนะ อ่า แล้วสาเหตุที่สองแล้วสาเหตุแรกก็คือ โอกาสออกตัวที่อยากได้เรามันน้อยนะ มันการันตีก็จริงนะ แต่ทุกคนต้องคิดก่อนว่ามันการันตีหนึ่งตัวอย่างเงี้ย แล้วเราต้องไปลุ้น ลุ้นตัวที่เราอยากได้ แล้วพอเราได้มาเนี่ย เราต้องลุ้นในลุ้นเพื่อให้ได้เวลแปดสิบมาเล่นใช่ไหม เราก็ต้องออกตัวซ้ำหลายรอบ เพื่อให้ได้เวลแปดสิบมาเล่นอีก ถึงคุณได้มาตอนนี้สมมุติคุณได้แครกเกอร์มาเลยอะ คุณได้แครกเกอร์มาสักหนึ่งตัวก็ได้อะ ผมให้อย่างดีเลย ได้หนึ่งตัวในสองรอบ นี่ถือว่าดวงดีนะทุกคนนะ บางคนนี่เปิดไปสอง step นี่คือไม่ได้ ไม่ได้ตัวแบบดีๆนะ ได้แบบแก๊กโคโมเรีย รอเหลือง ฟี่ บาวแมน อย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ เอ่อ ตัวอื่นๆน่ะ ที่มันแบบเหนื่อยอะ เล่นเหนื่อยอะนะ ใน meta นี้นะครับ ไม่ได้ตัวที่ต้องการอย่างเงี้ย มันก็เพชรฟรีนะ บอกเลยนะครับ แล้วตัวพวกเนี้ยมันมีโอกาสออกในตู้ อี เอ็กซ์ ด้วยนะ ถ้าคุณไม่รีบคุณก็รอก็ได้นะ โอกาสออกมันก็ไม่ได้เยอะอะ เห็นมันเยอะ แต่ตัวละครที่เราต้องการจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะนะครับ อ่า นี่ก็คือถ้าสมมติคุณดวงดีคุณเปิดได้เสร็จคุณต้องมาภาวนาอีกว่า ให้ได้ตัวสองตัวสามเพื่อ power แปดสิบมาเล่นนะ ถ้าคุณได้แบบผมมาซันจิแบบนี้ เนี่ยสมมุติคุณดวงดีจัดเลย คุณได้สองตัวแบบนี้ คุณก็ยังเล่นไม่ได้อยู่ดี เนี่ย ถ้าคุณไม่ยัดเศษ คุณก็เล่นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เวลแปดสิบ ตัวที่เวลสี่ดาวเนี่ยไม่ควรเอาไปลงแรงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะภาระทีมนะครับ มัน อ่า ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงนะ stat ห้าดาวเนี่ย ควรจะเห็นไหมคุณสมบัติมันจะล็อกนะครับเนี่ย พวกนี้นะครับ มันค่อนข้างสำคัญนะ แล้ว damage ก็จะ drop ด้วยนะครับ เออ ผมก็เลยมองว่าตู้นี้ให้ไม่น่าเปิดมากครับ คือถ้าสมมุติไปดีใหม่ผมก็มองว่าไม่ค่อยอะ <laughs> คือถ้าจะเปิดไปเปิด อี เอ็กซ์ ดีกว่า <laughs> ตู้พวกนี้มันตู้ ตู้ดักเพชรอะนะครับ ไม่น่าเปิดมาก ผมให้อย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าผมเคยเปิดเหมือนกัน ตู้นี้เมื่อมันออกมาคล้ายๆอย่างนี้แหละที่มันการันตีตัวระดับตำนาน แล้วผมก็ออกแต่แค่โคโมเรียออกแต่ไอ้รออย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันมีตัวดึงเรทเยอะ แล้วตัวที่การที่มันจะออกตัวที่แบบดีๆอ่ะมันยากนะครับ เออ โอกาสออกก็น้อยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเพชรดีกว่าครับ ไปรอดูหนวดดำ หรือว่าตัวโล่ฟ้าตัวหน้า ไม่ก็รอแช้งเลยก็ได้นะครับ อันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นตัวอะไรนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นหนวดดำนะครับ ถ้ามาเนี่ยผมน่าจะเปิดนะ คิดว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าจะเปิดวันนั้นเลยหรือว่าจะรอก่อนนะ ว่าผมอวยหนวดดำอยู่แล้วนะ ผมอยากได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพชรผมจะพอหรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาแนะนำคร่าวๆสำหรับตู้นี้ก็ไม่ค่อยครับ ไม่น่าเปิด ก็เราใครที่คิดกำลังจะเปิดตัดสินใจเปิดนะ ผมว่ารอรอ อี เอ็กซ์ วันที่ ยี่สิบ นี้ก็ดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับ ว่ามันไลฟ์วันที่ ยี่สิบ นะ คุณไม่ต้องแบบรีบใช้เพชรก็ได้นะ คุณเก็บเพชรไปก่อนแล้วค่อยรอดูว่าตัวที่ ยี่สิบ เป็นตัวอะไร แล้วถ้าคุณไม่ถูกใจตัวนี้ ถ้าคุณอยากเปิดจริงๆ มันก็ยังไม่สายนะ เพราะตู้มันยังไม่ออกนะครับ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดออกยังวะ เก้าวันเหรอ เออ ออกไปแล้วนี่หว่า เออ เก้าวัน เดี๋ยวคุณต้องตัดสินใจก่อน <laughs> ก่อน อี เอ็กซ์ ใหม่มา <laughs> คุณต้องตัดสินใจก่อน ว่าคุณจะเอายังไงนะครับ กับไอดีของคุณนะ โอเค ก็สรุปท้ายๆคลิปว่าไม่น่าเปิดนะครับตัวนี้ ก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ